ครับผมดีเจดอกกระเจียวอีกครั้งหนึ่งนะกับเคสที่เรียกว่าไปที่ไหนนะครับหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราก็ต้องไปถึงที่แหละครับเพราะว่านี่คือเครื่องอุปกรณ์กายภาพฟื้นฟูสุขภาพครับเออหลังจากที่ผมมาจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เออสงครามสงคราม
นะ สมุทรสงครามนะโทษทีแหมลืมอยู่เรื่อยนะครับ
เออ
ก็มาเจอเจอน้องอีกท่านหนึ่งนะครับอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยคลิปวิดีโอนี้นะ
ครับ
เออครับ
ครับบอกชื่อนามสกุลหน่อยน้อง
นี่พ่อ
ชื่อเล่นชื่อจุ้ยนะครับ
ชื่อจุ้ยนะครับ
ครับ
จุ้ยบ้านอยู่ที่หมู่บ้าน
ท่าขาเนาะ
ท่าขาตำบลอำเภอจังหวัดบอกด้วย
ขอเสียงลูก
อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับเอ่อน้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตรงไหนครับ
เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นปลายประสาทอักเสบ
โอ้โหนี่เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นมาห้าปีแล้ว
ห้าปีนะครับปกติก็จะไป
ทำกายภาพ
ปรึกษา ทำกายภาพไปหาหมอเป็นประจำ
ใช่ทำกายภาพ
อ่ะ ไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน
ไปทุกอาทิตย์
โอ้ทุกอาทิตย์เลย
ใช่ครับ
ตรงไหน
นะครับแล้วก็ไปตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้
เป็นตรงนี้ ครับตรงนี้มัน มันแข็งมันชา
มันแข็งมันชา
ใช่มันชา
ชานี้ในช่วงไหนเวลาใด
ชาตอนยืนตอนตอนเดิน
มันจะเป็นยังไงมันชาแล้วมันเจ็บแสบอะไรไหมหรือมันเฉียด
มันมันชาเฉยๆชามาก
ชาเฉยๆ นะฮะแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลย
ๆเป็นแบบนี้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยนะครับ
ใช่
แล้วหลังจากใช้เครื่องไป
หลังจากใช้เครื่องไปรู้สึกว่ามันเบามันโล่ง
ณตอนนี้
มันเบาลงเลย
เบาโล่งเลย
นะคะ ยี่สิบนาทีเองนะคะ
เอ๊ะ
ใช้ยี่สิบนาที
ตะกี้เนี่ยนะ
ประมาณยี่สิบนาที
ใช่เลยยี่สิบนาที
ตะกี้ยี่สิบ นาทีแล้วเรายังไม่ทำได้ถามน้องเลยนะคะ ยังไม่ได้ถามทันถามน้องจุ้ยเลย
น้อง น้องบอกแล้ว
น้องจุ้ยบอก ฮะ
<laughs>
ดีขึ้นนะครับเนี่ย
ดีขึ้นใช่ไหม
ดี
หาย
พูดอย่างนี้
ขึ้น
ชาแล้วครับ
จริงว่าลูก
มันดีขึ้นมากๆเลยเนาะ
เรายังไม่ทันได้
ดีขึ้น
ใช่
ถามน้อง
มากๆ
ดีขึ้น
เลยนะ
แล้วตอนนี้มั่นใจเชื่อมั่นขนาดไหนว่าเครื่อง itera care เนี่ยจะสามารถดูแลสุขภาพ
อืม
มนุษยชาติทั้งทั้งทั้งโลกพูดอย่างนี้ได้เลยว่า หนูมั่นใจไหมลูก
มั่นใจเนาะ
มั่นใจ
คือมันมันดีขึ้น
มันดีขึ้น
มันเบาลง
แล้วจะบอกต่อไหม
ขอ ขอให้เป่าต่อเนื่องนะคะน้อง
ใช่ต้องต้องบอกต่อเนาะ
โอเคค่ะ
ต้องบอกต่อเลย
อืม
เป่าต่อเนื่องนะคะ
นะครับ
ขอบคุณมากเลยขอให้ใช้งานต่อเนื่องนะคะ
ต่อ
ขอบคุณค่ะ